สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใครที่กำลังจะเป็นคุณหมอในอนาคตแล้วต้องสอบ bmat เนี่ยต้องไม่พลาดเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากอัปเดตข้อมูลใหม่ๆแบบนี้ตลอดตลอดนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีคลิปอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์เลยค่ะ วันนี้พี่จอยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าเราพาพี่ติวเตอร์มาด้วยนะคะ เป็นพี่ติวเตอร์ที่เขาสอนหลายวิชานี้อยู่แล้ว ขอเอ่อเชิญพบกับพี่แนนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเรียกพี่แนนนิดนึงเนาะ เพราะว่าเป็นตัวแทนน้องๆอะเดี๋ยวขออนุญาตแอ๊บเด็กแป๊บนึง
ได้ค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้รบกวนพี่แนนหลายคำถามนิดนึงนะคะ เพราะว่าวิชานี้น้องๆถามกันมาเยอะ ก็อย่างที่บอกเนาะสิบคำถาม โอเคนะคะ
ได้ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะคะ
เวลาค่ะ
<laughs> ขอบคุณที่เรา เป็นมุกเก่ามาก โอเค เราไปเริ่มกันเลยอันดับที่สิบนะคะ ที่น้องๆถามกันมาก็คือว่าค่าสอบค่ะ พี่แนนค่าสอบของ bmat เนี่ยคือเท่าไหร่คะ
ค่าสอบก็ถ้าจ่ายตรงเวลานะคะ จะประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาท แต่ว่าถ้า
อ๋อ
late จะประมาณแปดพันห้าร้อย บาท แต่ว่าก็ยังขึ้นอยู่กับอ่า exchange rate ทีนะคะว่าจะขึ้นลงยังไง
อืม อืม แปลว่าต้องรีบสมัครนะคะเพราะว่า
ควรจะรีบค่ะ
อ่า เพราะว่าถ้าสมัครช้าเนี่ยเสียเยอะนะเออ
แพงค่ะ
ใช่ ต่อไปอันดับที่เก้านะคะ ก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องการสมัครสอบอยู่นะคะ น้องๆชอบถามว่าการสมัครสอบ bmat เนี่ยต้องสมัครตรงไหนผ่านช่องทางไหนได้บ้าง
จริงๆก็จะมีเว็บไซต์นะคะ
อ่า
จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท metric test ดอท คอม ค่ะ
อ๋อ
หรือถ้าจำไม่ได้หรือไม่รู้ก็ search ใน Google ได้เลยค่ะ ก็จะมีขึ้นมาให้เลือกลิงก์เข้าไปได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค อ่า อันดับที่แปดนะคะ น้องๆเนี่ยชอบถามกันว่า เอ่อ มีมหาวิทยาลัยไหนหรือว่าคณะไหนคะพี่แนนที่แบบเขาต้องใช้คะแนนตัวนี้ เออ ใน ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยค่ะ อืม
ก็จะมีหลายหลายหลายคณะนะคะ จริงๆหลักๆคือจะโฟกัสที่แพทยศาสตร์
อืม
แต่ว่าบางมหาลัยจะมีทันตแพทยศาสตร์ด้วย
อ๋อ
ก็คือต้องต้องเช็คอีกที
อืม
ซึ่งมหาลัยที่รับโดยเฉพาะส่วนใหญ่ที่ที่เราได้รู้กันเยอะๆแล้วก็รับมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม อืม
ก็จะมีจุฬา รามามหิดล
อ๋อ
ซีไอ ซี เอ็ม หรือแม้จะเป็นมศวนอตติงแฮมก็มี แล้วก็ขอนแก่นเชียงใหม่รับค่ะ
อืม จริงๆก็ลองเช็คดูได้เนาะใครที่อยากเออ
ต้องลองเช็คอีกที
ใครที่อยากเข้าที่ไหนก็ลองไปเช็ค requirement ได้ว่าเฮ้ยเราต้องแบบสอบ bmat ด้วยหรือเปล่านะคะหรือว่า
ใช่ จะได้เตรียมตัวก่อนนะคะ
ใช่ ต่อไปอันดับที่เจ็ดนะคะ อันนี้ก็ถามมาเยอะเริ่มเข้าสู่ตัวคะแนนแล้วนะคะ ว่าเฮ้ยพี่พี่หนูต้องได้คะแนนประมาณเท่าไหร่อะมันถึงจะพอ เออ ประมาณ
คะแนนเท่าไหร่นี่คือตอบยากมากเลย เพราะว่าขึ้นอยู่กับมหาลัยด้วยค่ะว่าจะเข้าที่ไหน
อืม
เพราะว่าคะแนนก็จะไม่เท่ากันถ้าอย่างเป็นจุฬาก็จะประมาณ
อ๋อ
สิบห้า หรือ สิบหก อัพนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นก็อาจจะลดลงมานิดนึง
อืม
ก็ต้องเช็คอีกทีว่าคะแนนต่ำสุดของรุ่นก่อนหน้านี้ประมาณเท่าไหร่ แล้วเราจะทำได้ประมาณเท่าไหร่ค่ะ
อืม แต่ที่จุฬานี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะสิบห้าสิบหกใช่ไหมคะ
ก็สูงนิดนึงค่ะค่ะ แต่ว่าตั้งใจก็ถ้าตั้งใจไม่ยากนะ
อ๋อ หรือทำเต็มไปเลยก็ได้นะคะหรือจะยื่นที่ไหนก็ได้หมดเลยค่ะลูก
ได้
<laughs> เออทำเต็มไปเลยนะคะ โอเค แล้วทีนี้อันดับที่หกนะคะ น้องๆก็ถามกันมาเยอะเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยแล้วเรื่องของการคิดคะแนนน่ะมันคิดยังไงคะพี่แนนว่าเอ้ย section หนึ่ง section สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสอง section แรกจะเหมือนกันก็คือจะเต็ม
อืม
เก้า คะแนนนะคะ คะแนนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ ห้า หรือ หก แต่ว่าถ้าถ้าทำได้ประมาณ
อืม
หกเจ็ด up ก็จะดีมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น part สามนะคะ part สามจะแบ่งออกเป็น สอง แบบก็คือมีคนตรวจ สอง คน ก็จะมีคะแนนที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อหาว่าตอบตรงคำถามหรือเปล่า
อืม
แล้วก็จะมี band ที่เป็นด้านภาษาค่ะว่าโอเคไหมสวยงามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม อ๋อ นี่วิทย์ต้องได้คณิตต้องได้
ภาษาอังกฤษต้องได้
ภาษาก็ต้องได้ด้วย เป็นคุณหมอนี่ต้องเก่งทุกอย่างเลยนะคะ
ต้องเก่งทุกด้านค่ะ
สู้ๆนะคะ <laughs> โอเค อ๋อ นี่เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะพี่แนนผ่านไปแล้วห้าข้อ
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ต่อไปจะเป็นห้าข้อที่แบบถูกถามเยอะมากๆนะคะ ที่แบบเราเจอกันบ่อยสุดๆเลยนะคะ มาถึงอันดับที่ห้าอ่ะอันดับที่ห้าเนี่ยน้องๆชอบถามว่ามีสอบที่ไหนบ้างคะพี่ไอตัว bmat เนี่ยค่ะอืม
BMAT ก็คือจะจัดสอบประมาณที่กรุงเทพกรุงเทพจะมีนะคะ แต่ว่าที่ไหนก็คือแล้วแต่แต่ละปีเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าบางทีก็จัดที่ Novotel แล้วแต่ปีเลย แล้วก็จะมีที่ปทุมธานีที่เชียงใหม่ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ต้องลองเลือกดูว่าตรงไหนใกล้
อ๋อ เออตอนสมัครสอบก็เลือกที่ที่เราเดินทางสะดวกเนาะใครชอบตรงไหนยังไงก็ไปได้
หรือจะไปไกลๆไปเที่ยวค่ะ
<laughs> เออสอบเสร็จแล้วเที่ยวเออเลือกที่เที่ยวไปด้วยในตัวนะคะโอเคอันดับที่สี่นะคะน้องๆเนี่ยชอบถามกันอันนี้จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วค่ะพี่แนนว่าเฮ้ยเขาเขาอยากรู้กันมากเลยว่าใน section ที่สองที่เออมันมีหลายรายวิชาค่ะเขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยรายวิชาไหนมันออกเยอะสุด
อ
อืม
ืมคือจริงๆไม่มีรายวิชาไหนออกเยอะสุดแต่ว่าออกเท่าๆกันค่ะ เพราะว่าใน section สองจะเป็น
อืม
ยี่สิบเจ็ด ข้อ สามสิบ นาที แล้วจะมีสี่
อ๋อ
วิชาก็คือฟิสิกส์เคมีอ่า bio แล้วก็เลขค่ะ ก็คือสลับกันเลยนะคะ คือ
อืม
ข้อ หนึ่ง สมมติเป็นฟิสิกส์เคมี bio math แล้วถัดไปก็คือวนกลับเหมือนเดิม ก็จะเฉลี่ยแล้วเท่าๆกันวิชาละประมาณ
อ๋อ
เจ็ด ข้อค่ะ
อืมแสดงว่าใครที่แบบกังวลว่าเฮ้ยเราอ่อนวิชานี้อยู่ก็ไม่ต้องกลัวเนาะว่าเฮ้ยวิชาที่เราอ่อนมันไปเป็น part ที่เยอะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวอ๋อโอเคได้เลย
อ่าไม่ค่ะกระจายค่ะ
อันดับที่สามนะคะอันดับที่สามของเรายังไม่หลุดจากเนื้อหานะคะ <laughs> ก็ยังอยู่ที่เนื้อหาอยู่น้องๆชอบสงสัยว่าใน section แรกอะค่ะ section ที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นข้อสอบประมาณไหนคะเหมือนแบบอาจจะไม่ค่อยเจอในข้อสอบอื่นพอมาเป็น bmat ใน section หนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นข้อสอบเกี่ยวกับอะไร
อ่า section แรกก็คือจะเป็น
อืม
aptitude and skill อันนี้คือชื่อเดิมนะคะ
อืม
แต่ว่าน่าจะเปลี่ยนเป็น thinking skill แล้ว เพราะว่าอันเนี้ยตอนแรกมี สาม subsection ก็คือจะเป็น critical thinking solving problem แล้วก็ analysis and inference แต่ว่าตอนเนี้ยตัดออกค่ะตัด analysis and inference ที่เป็น
อืม
passage ยาวๆออก ก็คือจะ save เวลาในการทำข้อสอบมากขึ้น เพราะว่าให้เวลาน้อย แต่เดิมก็คือสามสิบห้า
อืม
ข้อ ตอนนี้ก็คือจะเหลือ สามสิบสอง ข้อค่ะ
อ๋อโอเค จริงๆ section หนึ่งเนี่ยเอ่อก็เป็น part ที่น้องๆสนใจกันเยอะ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยเจอใน
ไม่คุ้น
โอ้ไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่เนาะ
เด็กโรงเรียนไทยจะไม่คุ้นเลยค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสเจอเนื้อหาหรือว่าข้อสอบแบบนี้ในโรงเรียนเท่าไหร่เนาะโอ่เค
ไม่เจอ ใช่ใช
ต่อไปอันดับที่สองค่ะที่ถามกันมาเยอะสุดๆเลยนะคะ ถามว่าเฮ้ยพี่แล้วมันมีสอบบ่อยไหมตัวเนี้ยเออใช่เรื่องของรอบสอบ
ก็จะมี อ่าก็จะมีสองสองรอบที่ประเทศไทยจะสองรอบนะคะ
อืม
ก็คือจะเดือนประมาณเดือนกันยา
ค่ะ
แล้วก็ประมาณตุลาประมาณปลายเดือนอาจจะเป็น
อ่า
สามสิบเอ็ด ตุลาหรืออาจจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ก็แล้วแต่ปี
อืม
แต่ว่า
อืม
หนึ่ง ปีเราเลือกสอบได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่ามหาลัยเอาเอารอบเดียวก็คือในปีที่เราจะสมัครเข้า
อ๋อ
ก็คือเอารอบใดรอบหนึ่ง แต่ว่ารอบไหนก็เช็คทางมหาลัยอีกที
อืม
บางที require ต่างกันค่ะว่าอาจจะเป็นรอบหนึ่งหรือรอบสอง
อืม อ๋อ นี่จะหลายใจไม่ได้นะคะ จะมาสอบรอบนั้นด้วยรอบนี้ด้วยไม่ได้นะคะ
ต้องเลือก
ก็ต่อต้องเลือกเนาะ โอเค และมาถึงอันดับสำคัญของเรานะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะที่พอพูดถึง BMAT ทีไรเนี่ยก็ต้องเจอคำถามนี้ตลอดเลยนะคะ ก็คือว่า BMAT เนี่ยมีสอบอะไรบ้าง
อ่ามันจะมีอ่าจะมีสาม
เออ มีสอบอะไรบ้าง
สาม section หลักๆเลยนะคะ
ค่ะ
section แรกคือ part ที่ หนึ่ง ก็คือ thinking skill ก็ที่บอกไปแล้วว่าจะมีสอง
อืม
sub section ก็จะมีอ่า problem solving แล้วก็จะมี
อืม
critical thinking ค่ะ แล้วก็ part ที่ สอง จะเป็น science ก็จะรวมทั้งวิทยาศาสตร์ สาม วิชาเลย ก็จะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ
อืม
แล้วก็เลข แต่ว่าข้อสอบข้อ part สองอาจจะไม่ยากนะคะ ก็คือจะแบบเป็น
อืม
speed test นิดนึง ให้เวลาน้อย ยี่สิบเจ็ด ข้อ สามสิบ นาที ส่วน part สามก็คือจะเป็น
อืม
writing essay ก็คือให้เลือก เขาจะมีหัวข้อให้เลือกอาจจะเป็น สาม หรือ สี่ หัวข้อ ให้เลือกมา หนึ่ง แล้วก็ให้เขียนให้ตรงคำถาม เลือกหัวข้อที่เราถนัดที่สุด แล้วก็เขียนให้ดู
อืม
smooth นิดนึงค่ะ ก็จะได้คะแนนเยอะแล้ว
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ พวกเราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องๆที่กำลังจะสอบ BMAT กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้นะคะเอ่ออย่าลืมส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยเหมือนกันเนาะ สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีคลิปอัปเดตทุกสัปดาห์เลยเนาะ ส่วนใครที่มีคำถามนะคะ อยากจะถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ